ครับ สวัสดีครับคุณเอ
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับผม
ครับผมคุณเอตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหน
ตอนนี้อยู่เลยครับผมจังหวัดเลย
อยู่ที่จังหวัดเลย
ครับผม
อ๋อ นะครับ ปกติคือเป็นคนที่ที่นั่นอยู่แล้วอ๋อ
โคราชครับ
คนโคราช
ครับแต่มาทำงานอยู่ที่นี่ครับมารับราชการอยู่นี่ครับผม
อัน อ๋อ ทำงานรับราชการอยู่ที่จังหวัดเลยนะ
ครับผมครับ
โอเค แล้วปกติติดตามฟังรายการเป็นประจำไหมครับ
ส่วนมากจะฟังอ่ายังไงล่ะ YouTube นะครับเปิด
ทางย้อนหลัง
ย้อนหลังครับผมเพราะว่าสดไม่ค่อยได้ฟังครับหลับตลอด
โอเค บางทีเออ
งานเยอะ
นะ บางทีก็อาจจะบางคนนี่อย่างอย่างผมเนี่ยถ้าไม่ได้ทำงานกลางคืนนะสองสามทุ่มผมหลับแล้วอ่ะ <laughs> นะฮะวัยทองฮะหลับเร็วตื่นเช้า
ครับ ใช่ครับ แล้วผมจะเล่าผมส่งข้อความไปหาพี่ประมาณสักปีที่แล้วครับผมจะเล่ามันมีหลายเรื่องอยู่ครับเพราะว่าผมทำงานอาชีพนี้คือเป็นนอนพักหลายที่ครับ
ครับ ครับ เออเออได้ได้ถือว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่เรามาเริ่มต้นกันก็แล้วกันนะ
ครับพี่ครับ
โอเค เรื่องนี้เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว
ครับกลางปีที่แล้วครับผม
ตัวของคุณเอเนี่ยไปพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อยู่ในจังหวัด
ตอน
ไลฟ์หลอนย้อนหลังสนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
อ่าแถวปรานบุรีแถวหัวหินครับผม
แถวแถวหัวหินปราณบุรี
ครับผม
นะครับ เรื่องราวที่ไปเจอมาแน่นอนว่าชื่อของรีสอร์ทนี้เราไม่พูดถึงเลยนะ
ครับผมครับ
โอเคฮะ เรื่องของสามวันสองคืนกับเสียงปริศนาเป็นยังไงครับ
ครับ ครับคือเริ่มเริ่มต้นก็คือผมเป็นคนขับรถไอ้ให้นายก็คือตามตัวนายเวลาไปไปไหนก็ต้องไปที่พักพักด้วยกันครับ
ครับ
แต่พอดีจังหวะช่วงนั้นมันเป็น high season มันคนเยอะ
อืม
พักอยู่ที่โรงแรมแล้วก็มันเหมือนมันเป็นสถานที่แบบเป็นติดริมทะเลแล้วมีต้นไม้เยอะเยอะมากครับ
ครับ ครับ
เหมือนป่านะครับ
อืม
ก็คือพอไปเปิดเช็คอินผมไปถึงถึงที่หัวหินนี่ประมาณสักสี่โมงเย็นนะครับ
ครับ
พอพอไปถึงแล้วเขาก็บอกไม่มีที่พักให้
อืม
ให้พักที่โรงแรมเขาก็เลยบอกว่ามีที่พักพิเศษให้สำหรับบุคคลราชการไม่ได้ให้พักแบบเป็นของพลเรือนมันเป็นที่รับรองพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมก็เลยไปพักเขาพนักงานก็ให้กุญแจผมมาแค่บอกว่าชี้ไปเข้าไปทางนี้แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆแต่ก็เจอ
อืม ครับ
ผมก็ขับรถไปก็มีคนเข้าเข้าเวียนเฝ้าอยู่แล้วก็ผมก็ถามบอกว่าที่พักตรงนี้อยู่ตรงไหนเขาก็บอกว่าตรงไปเลยครับ
อืม ครับ
แทนที่จะมีคนพาไปนะครับผมก็ไปครั้งแรกไปตรงนั้น
อา อา
ทุกทีไปพักบ่อยไปพักไปพักที่ที่ห้องพักที่โรงแรมนะครับ
ครับ
แต่วันนี้มันไม่มีที่พักก็เลยต้องไปมาพักอยู่ที่นี่ครับพอไปถึงมันไม่มีป้ายบอกก็ครับไปจนสุดถนนมันก็คือเข้าไปจอดในป่า
อืม ครับ
แล้วก็เดินประมาณอีกสักร้อยห้าสิบเมตรนะครับ
อืม ๆ
เดินไปนั้นเข้าไปด้านหลังห้องพักพอมองดูมันก็ดูรู้แล้วครับมันเป็นห้องพักแบบติดกันห้าห้อง
อืม ครับ
เก่าๆโทรมๆครับแล้วก็เป็นติดทะเลสวย
อื ม ๆ ๆ
แต่คือผมก็ไม่ได้สังเกตหรอกครับเพราะมันก็เริ่มจะมืดแล้วครับอากาศมันก็เย็นแล้วก็ก็เลยเดินเข้าจอดรถนี่จอดด้านหลังด้านหลังห้องพักแต่ผมต้องเข้าด้านหน้าพอเดินเข้าไปผมก็ห้องอยู่ห้องกลางมันมีห้าห้องผมก็
ครับ ครับ อืม
เปิดประตูเข้าไปห้องมันก็สะอาดนะครับแต่ก็คืออาบน้ำแล้วผมก็ต้องออกไปกับนายต่อ
ครับ อืม
อันนี้ก็คือไม่ได้สังเกตว่าจะมีคนมาพักด้วยแต่เขาก็บอกว่าถ้าเกิดมีคนพักด้วยก็ให้เขาพักด้วยเพราะว่าห้องพักผมมันมีสองเตียง
ครับ
เพราะว่าเผื่อเพื่อนนายมาด้วยอะไรด้วยจะได้ไปพักด้วยกันผมก็นึกว่ามีมีผู้อ่าเพื่อนร่วมห้องแต่สุดท้ายก็ไม่มีผมก็เลยไปไปข้างนอกกับนายไปกลับมาสักห้าทุ่มครับ
อืม ครับ
พอเดินพอรถไปจอดที่เดิมก็เดินมาก็ไม่ได้สังเกตแล้วครับบรรยากาศก็เงียบเย็นดีครับได้ได้เสียงทะเลแล้วก็เดินมาแต่เห็น
อืม
ห้องผมนั้นไม่ได้เปิดไฟแต่ห้องข้างๆห้องที่สองเนี่ยเปิดไฟ
ครับ
ผมก็เลยเข้าไปแล้วก็สังเกตตรงที่ว่าอ่าตรงหน้าห้องพักมันจะมีไฟระเบียงอยู่
อืม
เปิดมันเปิดตลอดพอเปิดเสร็จปั๊บผมก็ไม่ได้สังเกตแล้วผมก็เข้าไปนอน
ครับ
พอพักอาบน้ำมาแล้วก็นอนประมาณสักห้าทุ่มกว่านะครับ
อืม ๆ
ได้ยินเสียงห้องข้างๆเขาคุยกัน
อา
อ่าผมก็อุ่นใจผมนึกว่าอ่ามีคนมานอนพักด้วย
ครับ
แต่ไม่มีแอร์เปิดนะครับแอร์ไม่ได้ทำงานนะผมก็นึกว่าไม่มีคนจะมีไฟเปิด
อืม ครับ
ก็นั่งได้ยินทั้งคืนครับคือคุยคุยเบาอยู่
อา
แล้วก็ผมก็นึกว่าเออเขาเล่นไพ่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เออไม่เป็นไรก็มีเพื่อนนอนพักด้วย
ครับ
ก็สบายใจเพราะวันรุ่งรุ่งขึ้นผมตื่นตอนเช้าต้องไปกับนาย
อืม ๆ
ผมก็ต้องตื่นหกโมงไปก่อนออกมาหกโมงก็ยังไม่เห็นเขาออกมาแต่ก็เงียบนะครับพอเงียบเสร็จผมก็อาบน้ำผมก็ออกไปจนผมกลับมาสี่โมงเย็นก็ยังไม่เห็นเขาเข้ามาหรือว่าเขาออกไปตอนสายแล้วเขายังไม่กลับมาไปเที่ยวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
พอผมออกไปต่ออีกประมาณสักหกโมงเย็นแต่คือก่อนออกนี่ไฟไฟหน้าห้องเนี่ยตอนเช้าเนี่ยผมปิดแล้ว
อืม
มันมีสวิตช์อยู่ด้านหน้าห้องปิดพอปิดเสร็จผมก็นึกว่าคิดเข้าใจว่าเป็นแม่บ้าน
ครับ
มาทำความสะอาดแล้วคอยเปิดไฟหรือว่ามีคนมาเปิดไฟให้พอมาวันที่สองเนี่ยเริ่มเริ่มจะสังเกตนะครับก็คือผมไปงานเลี้ยงกลับมาประมาณสักห้าทุ่มเวลาเดิม
อา ครับ
กลับมาแต่ไฟห้องนั้นเปิดแล้วก็ไฟด้านหน้าเปิดอีก
อา
แล้ววันนั้นก็คืออาบน้ำมาก็เพลียแล้วก็เหนื่อย
ครับ
ก็เลยได้ยินแล้วแบบเขาคุยกันดังมากครับดังมากกว่ามากกว่าเดิมอีกก็คือ
อืม
คุยเสียงดังมากแล้วก็ทั้งเสียงเดินเสียงอะไรดังหนวกหัวครับอยู่ห้องเดียว
อืมอืม
และที่ที่สุดประมาณเที่ยงคืน
ครับ
ก็คือไม่มีเศษอาหารสุนัขใครเอาให้เลยนะครับไม่มีแต่คือมีหมามาหอนอยู่หน้าห้องผมประมาณสักสี่ห้าตัวดังมากครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ หน้าห้องเรามีหมามาหอนเลยเหรอ?
ใช่ครับ
เออ
ก็หอนแล้วก็คือคนคุยเสียงดังผมก็โอ้รำคาญได้ยินเสียงทะเลก็ถือว่าอ่ะอ่ะบรรยากาศดี
ครับ อา ครับ ๆ
แล้วก็คือนอนอยู่
อืม
ผมก็เลยรำคาญผมก็เลยจะเลยหยิบโทรศัพท์โทรศัพท์ไอ้จะโทรไปบอกพนักงาน
ครับ
โทรฟังดูเอ้าว่าจะโทรบอกเขาว่าให้มาบอกห้องข้างๆหน่อยว่ามันเสียงดังมากเลยผมก็ไม่อยากจะเคาะนะครับ
อา ครับ
ไม่ว่าแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นอาชีพเดียวกันแล้วแบบ
อืม
มันจะลำบากใจนะครับเวลาบอกก็เลย
ครับ
จะให้พนักงานโทรมาบอกแล้วก็เขาก็โทรศัพท์ก็ดันไม่มีสัญญาณครับ
อา
ตัดผมก็เลยอ่ะไม่มีอะไรกันมั้งแต่คือรำคาญหมามากนะมันหอนทั้งเห่าทั้งหอนก็คือเดิมๆแล้วก็คือเป็นคนที่แบบถามว่ากลัวมันก็กลัวแต่ไม่ได้ว่าท้าแล้วแต่คือชินนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ชินกับการนอนแบบนี้มันหลายแบบนะครับเจอหลายแบบแล้ว
อืมอืม
เจอทั้งชินก็เลยเลยนอนก็เลยเอาหูฟังมาใส่หูฟังนะครับแล้วก็เปิดฟังทั้งรายการผีรายการอะไรอย่างเงี้ยเปิดเพลงแล้วก็หลับไปเลยครับแต่ก็ยังได้ยินนะครับขนาดเปิดดังก็ยังได้ยินเสียงแว่วๆเข้ามานะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
จนวันรุ่งขึ้นเช้ามาครับไอ้ตกใจสุดก็คือมันเริ่มมานั่งนึกดูว่าไฟหน้าห้องก็ไม่ก็ไม่มีคนเปิดให้
อืม ๆ
ที่สังเกตเพราะว่าห้องพักผมพอเปิดห้องมาถ้าเกิดมีแม่บ้านมาทำความสะอาดให้เนี่ยเขาผ้าก็จะต้องพับอะไรให้ใช่ไหมล่ะครับ
ครับ ครับ
วันต่อวันทำความสะอาดให้แต่ไม่มีมาทำให้แล้วก็เริ่มนึก
ไม่มีมาทำให้ห้องเราหรือว่าห้องข้างๆอา
แล้ว ห้องห้องผมครับผม
ๆ คือไม่มีแม่บ้านไม่มีอะไรมา
เพราะว่าผมออก
มา มา มาทำอะไรให้เลย
ใช่เลยครับ
อาๆๆ
รอบนอกนี่มันก็แบบว่ามันเป็นเศษกิ่งไม้ต้นไม้มันมันร่วงตามพื้นกับมันก็ตามภูมิประเทศนะครับก็สกปรกอยู่แต่เศษอาหารสุนัขไม่มีแต่ผมก็ยังงงหมามันมาจากไหนเมื่อคืนครับ
อา อา ครับครับ
ก็คือผมผมเดินมาก็ไม่มีนะครับสุนัขไม่มีอะไรนี้ก็คือแต่คือพอออกไปเนี่ยจะไปมองห้องข้างๆไฟข้างบนก็ยังติดนะครับผมก็เลยไปปิดสวิตช์
อืม ครับ อืม
ปิดสวิตช์หน้าห้องแต่ห้องข้างๆเงียบ
อืม
บิดกุญแจผมไปบิดลูกบิดก็เลยไม่มีไม่มีคนเปิดไม่มีคนพักเลยผมไปส่อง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 ก็เริ่มสงสัยแต่ที่สำคัญสุดก็คือขวามือตรงหน้าห้องพักเนี่ย
อา ครับ
มันมีศาลพระภูมิเก่าๆเป็นไม้สักนะครับ
อืม อืม
และผมเป็นคนไปนอนที่ไหนผมไม่ค่อยได้ขอเลย
ครับ
แล้วก็คือมันที่สำคัญก็คือแบบเป็นเป็นศาลพระภูมิเก่าๆมี
อืม
มีทั้งนางรำมีทั้งพ่อแก่มีอะไรที่เขาใส่กันนะครับแล้วก็แบบเก่าๆโทรมๆมีน้ำแดงแบบครึ่งขวดแล้วก็มีของวางไหว้แต่ไม่มีคนไหว้นะครับก็คือของวางเกะกะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ พอหลังจากตอนนั้นก็คือผมก็เลยขึ้นเอากุญแจไปเก็บเอาไปคืนเขาคืนพนักงานแต่คือพนักงานเนี่ย
อา
เขาจะเวียนเปลี่ยนกันทุกวันนะครับ
ครับ ๆ
ไอ้คนที่เอากุญแจให้เขาก็ไม่บอกผม
อืม
จนมาวันรุ่งขึ้นผมก็บอก ผมก็เลยไปว่าเขาบอกว่าน้องทำไม ห้องข้างๆเขานอนกันสองวันไม่เห็นออกไปไหนกันเลยทำไม
อา
เขา คุยกันเสียงดังกัน
อา
ทำไมเมื่อวานเขาเล่นไพ่กันเหรออะไรเงี้ย
ครับๆ
ผมนอนไม่ได้เลย
อา
พนักงานทำหน้าเปลี่ยนสีเลยครับบอกว่า
อา
พี่อะไรนะพี่
อา
ก็ห้องข้างๆไงที่ ผมไปนอนพักพักตรงไหนนะพี่พักอยู่ตรงนู้นไงฝั่งทิศตะวันตกอ่ะ
ครับ อืม
ใครเอากุญแจให้พี่ไปนอนตรงนั้นวะ
อา
ก็ไม่รู้เดี๋ยวเห็นพนักงานบอกว่ามันเป็นห้องพักรับรองพิเศษเดี๋ยวจะมีคนมาพักด้วย
ครับ เออ ๆ
ถ้าเกิดเป็นหนูหนูไม่ให้พี่ไปนะนะกุญแจห้องไอ้ห้องพักห้องนั้น
อา ครับ
ทำไมล่ะมันทำไมพี่ถึงกล้าไปอ้าวแล้วไม่มีแม่บ้านไปทำความสะอาดเหรอไม่มีคนไปเปิดไฟเหรอ
อา ครับ
เขาบอกว่า แม้แต่ไปเปิดไปทำความสะอาดตอนเช้าไปสายหนูถึงจะไปไปด้วยกันประมาณสองคนสามคนนะพี่ทำไมพี่ไปนอนด้วยได้คนเดียว
อุ๊ย อา ๆ ๆ
แล้วก็ศาลพระภูมิเหรอ แล้วพี่ไปขอศาลพระภูมิไหมอะไรไหมไม่ได้ไหว้เลย
ครับ อืม
เพราะว่าไปวันแรกผมไม่ได้สังเกตเลยผมก็สะพายกระเป๋ามาผมเปิดกุญแจห้องผมก็เข้าไปนอนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อื ม ๆ ๆ ครับ
แต่ก็เขาก็ไม่กล้าบอกบอกว่ามันเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ตรงนั้นมีบ่อย
อ้าว โอ๊ย เขาพูดมาขนาดนั้นควรจะบอกไหมอะ
ก็จังหวะ
เออ
จังหวะบวกจังหวะนายมาพอดีผมก็เลยต้องไปผมว่าอ่ะโอเค
เออ
แต่คือก่อนหน้านี้ก็คือเพื่อนก็เคยเจออยู่ครับแต่ก็เจอ
ครับ
แต่คนละจุดแต่ตรงจุดตรงนี้คือผมผมเสียดายผมเคยถ่ายรูปไว้อยู่แบบถ่ายไปส่งให้ให้เพื่อนดูอยู่โอ้บรรยากาศสวยแบบนอนพักติดริมทะเลแล้วมีศาลพระภูมิสวยมากเลยแบบถ่าย
คือ อืมๆ ครับ ครับ
ถ่ายแจ้งแต่เสียดายครับภาพผมลบออกหมดแล้วครับ
เออ คือพนักงานเขาพูดมาขนาดนี้ บอก โอ้โฮ พี่กล้าไปนอนได้ยังไง ขนาดแม่บ้านหรือว่าพนักงานที่เนี่ยจะไปที่นั่นยังต้องไป สอง คนขึ้น แล้วต้องไปช่วงสาย ๆ ด้วย คืออย่างเงี้ยพูดมาให้จบ พูดถึงเหตุผลดีกว่าว่า ตรงนั้นมันมีอะไรกันแน่ คือ โอ้โฮ มัน <tsk> มัน มันติดอยู่ในใจนะ
คาใจจริงๆแต่ก็คือว่า
เออมันคาใจ
มันสถานที่แล้วตรงนั้นตรงที่พักมันแบบว่ามันไม่ค่อยมีคนไปอยู่นะเขาบอกนะครับ
ครับ เออ แล้ว
ก็คือถ้าเกิดพี่ไปตอนกลางคืนน่ะแบบมันจะแบบ
อืม
หลอนอ่ะผมบอกตรงก็คือเดินไปแล้วมันมืดไม่มีไฟอะไรเลยครับ
ครับ เออ
มันมีแต่ไฟแต่หน้าห้องแล้วก็ไฟห้องเพื่อนร่วมห้องข้างๆอย่างเงี้ยครับ
นี่ไง เขาบอกไงว่า เนี่ยห้องรับรองพิเศษ แล้วคนที่เอากุญแจให้เป็นพนักงานแน่นอนนะ
พนักงานผู้ชายครับ
อ้อ
เอาให้ผมเอาให้ผมไปนอน
ครับผม
แต่ ถามว่า เรามันมีหลายเรื่องนะพี่ที่ผมไปพักรีสอร์ทร้างมาสิบปีผมไม่เคยไปนอนนะครับ
อา อ้อ ๆ ๆ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไหนจะเจอเรื่อง
เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องอื่น
ใช่พี่
ๆ เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องอื่น ๆ เอาเรื่องนี้ก่อน
ครับ
นะครับ เมื่อกี้ผมจะถามอะไรลืมเลย
ครับ
คือพนักงาน นึ เมื่อพนักงานคนหนึ่งเนี่ยสามารถพูดออกมาได้ว่า "เฮ้ย พี่กล้าไปนอนได้ยังไง ถ้าเป็นหนู หนูจะไม่เอากุญแจให้นะ" ก็แสดงว่าพนักงานทั้งหมด ผมว่าเขาก็น่าจะรู้ว่าตรงนั้นเนี่ยไม่ควรที่จะให้คนไปนอน
ครับแต่คือว่า
เหมือนเหมือนเขาเหมือนเขาแกล้งเปล่า?
นาย ไม่อะพี่คือนายผมติดต่อไว้แล้วแล้วก็คือเขาก็ฝากนายใหญ่โทรมาสั่งบอกว่าให้
เต็ม อืม ครับ
ท่านก็ห้องนี้เปิดให้เขาอยู่แต่ถ้าคนที่เขานายที่เขาสั่งนะคือเขาไม่ทราบไงครับ
อา ครับ
เขาก็ต้องทำตามหน้าที่แต่ผมก็ไม่ทราบผมก็ไปนอนเลย
อา ครับ เออ
ครับ
ๆ โอ้ น่าเสียดาย
ก็จำยอมครับก็คือ
น่าเสียดายที่
ครับ
ที่ไม่รู้ว่าตรงนั้นมีอะไร แล้วทุกวันนี้ยัง ยัง ยังได้ไปนอนที่นู่นอยู่ไหมครับ?
ก็ไปเรื่อยๆอะพี่แต่ก็คือไม่ได้ไปพักห้องนั้นแล้วครับก็คือผมพักส่วนมากก็พักแต่โรงแรมตรงส่วนมากตรงนู้นถ้าเกิดมันไม่เต็มจริงเขาก็ไม่ให้ไปพักนะครับ
อืม อา ไม่ ถ้าสมมุติว่าเราไปที่นั่นบ่อย เราก็ถามเขาได้สิว่าข้างหลังตรงนู้นน่ะมันมีอะไร
ครับ
เออ
วันนี้วันนี้แบบเขาไม่บอกนะครับมันมันลับครับ <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันก็กลัวมันเล่นรอดออกไปมั้งครับ
เฮ้ย ผมว่าถ้าเป็นคนในไปถามนะ ไม่แน่นะ คุณเอ
ครับ
ว่าง ๆ ถ้าสมมุติว่ามีโอกาสได้ไปที่นี่อีกนะ
ครับ ครับ
ลองถาม
ครับ
ไม่ติดใจเหรอ ไม่คาใจเหรอ เป็นผมผมคาใจผมถามนะ
นะครับพี่
เออ
ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่มันชินแล้ว
ลองดูดิ อยากรู้อะว่า เฮ้ย ตกลงที่เราไปเจอมา ไอ้ที่บอกว่า อ่า ตรงนั้นกล้าไปพักได้ยังไง ขนาดพนักงานยังไม่ไป แล้วเสียงที่เราได้ยินเป็นเสียงอะไร เฮ้ย
ครับ
ผมว่า
ถ้ามันเป็นเสียงแบบเป็นคนแบบคนเล่น
นั่นแหละนั่นแหละ
คุยกันนะครับ
ผม ผมว่าตัวของคุณเอน่าจะหาคำตอบ ถ้ายังมีโอกาสได้ไปที่นี่อยู่ไง
ครับครับ
เออ
แต่เนี่ยมันมัน แล้วก็คือผมไม่ได้มาไม่ได้ไปกับนายแล้วไงครับได้ลงมาแล้วแล้วผมก็มาทำงานอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ
ครับ อืม อ๋อ คือไม่ได้ไปแล้ว
แต่พี่ผมถามนอกถามนอกเรื่องนะพี่อ่า
อา
เนี่ยที่พักผมนอนปัจจุบันเนี่ยคือประตูหน้าบ้านกับหลังบ้านมันตรงกันเป็นสตึกบ้าน
ครับ ครับ
มันมีวิธีแก้อะไรนะครับ
ครับ อ่า ถ้าตามหลักฮวงจุ้ยเขาบอกมันไม่ดีอยู่แล้ว
มันไม่ดีครับครับ
อา ก็จะมีวิธีแก้อันหนึ่ง คือเอาฉาก เอาฉากมากั้น ตรงกลาง กลางห้อง
อ๋อ
หาฉากหรือว่าเป็นตู้ก็ได้ครับ ตู้โชว์
เป็นทางเดินเนี่ยพี่
ตู้อะไร อ่า ทางเดินมันมีทางเดียว มันสามารถอ้อมตู้เดินไปได้ไหมล่ะ?
ผมก็เลยเอาผ้าม่านปิดนะครับ
อา ได้ครับ เนี่ย อะไร อะไรพวกเนี้ยเอามากั้นไว้ได้
อืมเอาผ้าม่านก็ได้นะพี่นะ
เออ ก็ได้ ๆ เขาให้แค่เอามากั้นแค่เป็นเคล็ดเท่านั้นเอง
อืม อ๋อครับพี่เพราะว่า
อา
บ้านพักนี้ก็มีครับ
ครับ ๆ เออ ได้ เห็น เห็นคุณเอบอกมีหลายเรื่อง เดี๋ยวโอกาสหน้านะ ถ้าสะดวกเมื่อไรก็ติดต่อมาเล่าเรื่องอื่น ๆ นะ
ครับครับพี่ครับ
โอเค ได้ครับคุณเอ ยังไงขอบคุณมาก
ครับ
ๆ นะครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่า ถูกใจคน รู้ใจแมว